ครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นแล้วอาจจะดูหน้าตาตลกตลกนะครับ หน้าตาตลกเนี่ยเพื่อสร้างบรรยากาศนะครับ แก้เครียดนะครับ แก้เครียดความร้อนนะครับ แต่ที่มีประโยชน์กว่าความร้อนนะครับ ก็คือน้ำครับ นี่คือถังน้ำดื่มครับผม เห็นไหมครับ น้ำอยู่ข้างในนะครับ มีประโยชน์อย่างไรนะครับ เพราะว่าน้ำดื่มเนี่ย ทุกชนชั้นนะครับ ทุกประเทศนะครับ ที่ต้องดื่มน้ำกันนะครับ เพราะว่าร่างกายเราคนเราจะขาดน้ำไม่ได้ ถ้าถามว่าคุณภาพถังใหญ่ๆนี้ดีกว่าไหม ดีกว่าครับ เพราะว่าถังใหญ่ๆเนี่ยราคาก็ไม่แพงเหมือนกับที่ท่านคิดไว้นะครับ ถามว่าปลอดภัยถึงไหน ปลอดภัยครับ เพราะว่ามีเครื่องกรองนะครับ เครื่องกรองน้ำดื่มนะครับ ที่เราสามารถนะครับ ซื้อมาติดตั้งได้เองที่บ้านนะครับ ถามว่าน้ำดื่มตัวเนี้ยที่เครื่องกลั่นออกมาเนี่ยเพื่อจะดื่มเนี่ยเพื่อให้ความสะอาดเนี่ยเครื่องกรองน้ำของเราเนี่ยติดตั้งเองได้นะครับ ติดตั้งแล้วก็ต่อน้ำประปาเข้าไปครับผม ต่อน้ำประปาเข้าไปนะครับ เราก็ใช้น้ำประปาครับ เข้าเครื่องกรองแล้วก็กลั่นกรองแล้วก็ออกมาเป็นน้ำดื่มในถังนี้นะครับ ถามว่าน้ำในถังนี้ใช้ได้ดื่มกี่วัน ถ้าอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยก็ใช้ดื่มได้ประมาณ 2 วันครับ ใช้ดื่ม 2 วันเท่านั้นเองนะครับ ถ้าถามว่าประหยัดไหม ประหยัดครับ เพราะว่าเครื่องกรองน้ำของเราเนี่ย เราจะเปลี่ยนเฉพาะกรองนะครับ ตัวไส้กรองข้างในนะครับ ตัวไส้กรองข้างใน เราก็เปลี่ยนปั๊บเนี่ยจะกรองน้ำได้คุณภาพและสะอาดมากเลยนะครับ นี่คือมีประโยชน์มากๆนะครับ กับเครื่องกรองน้ำนะครับ เพื่อน้ำดื่มนะครับ ถือว่าเราไม่ต้องไปซื้อน้ำดื่ม ซื้อเฉพาะเครื่องกรองน้ำแรกๆเท่านั้นเองนะครับ วิดีโอชุดนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็สามารถซื้อเครื่องกรองน้ำนะครับ มากรองน้ำที่บ้านได้เลยนะครับ วิดีโอชุดนี้ก็ขอฝากไว้ดูให้จบด้วยนะครับ